นี่แหละครับเรามาถ้ำฤาษีกันนะครับ ทางนี้ลาดชันมากครับ สุดยอดครับ มากันหลายคนครับ สามคนเองครับ สี่คนครับ
เริ่มจะแล้วนะ
เป็นเส้นทางลาดชันมากครับ สุดยอดครับ ขาลงนี้ผมไม่ว่าครับ ขาลงนี้ผมไม่ว่าอะไรเลยครับ แต่ขาขึ้นนี้ปวดแข้งครับ
เดี๋ยวอะไรวะ
เบียร์ลงไปประมาณกิโลอะ
เอาเอาชอบหัวเต่าอย่างนั้นนั่งลงไป
เบียร์ลงไปกิโลอะ
มันแบบ
มันปวดแข้งเข้าใจก็เพื่อน
มันเอาลงไปด้วย
ปวดท้องโปนบอกลดลง เหมือนป่าครับ บันไดหรือขั้นใดนะครับ
บนนี่ก็มีใครมาไหม
นะครับ ดีนะปวดแข้งอ่ะ
เฮ้ยฮะเคยมาสองปีที่แล้วเนี่ยแบบ
เอ๊
เลือกเสียนี่เหรอมันกี่ปีละ
เออ
เอาโอ้เสียงดังไหม เบาๆหน่อย
มันมีคนอยู่อีเบีย
โอ้
เบียเบียว่าพี่ก็
ได้เลยไม่ใช่ใช่
โอ้ยเชี่ย
นี่นี่นี่อยู่ตรงเนี้ยแหละ
เนี่ย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เนี่ยเลยท่าไหม
เออเนี่ย
ไม่นี่
เออ
แอดก็นะก็กลางดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดินดินดินฟังเนี่ย
ถูกมานะครับ ถูกมา มันลื่นใบไม้หน่อยระวัง
กินเขา
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยมันใกล้เลย
แม่นอันนี้เบียร์
ลงไปก็ไปตัดน่าจะ
ผมว่ามันลงไปลึก เฮ้ยนั่นเงียบๆได้หรอ เพิ่นสงบกันคิงจะดังวะ เส้นทาง